ผมก็ไม่รู้จักชื่อเขา
ตำบลอะไรตรงนี้ ฝั่งไหนครับฝั่ง
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นตรง
ฝั่งทางวัดเหรอ
ครับตรงฝั่งฝั่งนู้นตรงกับหน้าวัดเลย
แล้วเลขที่ห้องห้องเช่าเหรอ
ตอนนี้ผมอยู่บ้านเช่าคนเดียวครับ
นั่นแหละขอบ้านเลขที่จำได้ไหม
ไม่ได้ครับผมไม่รู้บ้านครับคุณมาครับผมจะได้ขี่ไปซื้อกับข้าวกินเองผม คือไม่ต้องรบกวนเขา
คือลุงประสงค์จะยังไงจะให้ตำรวจติดต่อลูกให้มาพูดคุยกันก่อนไหม ว่ารถอะไรเอามาคืนลุงลุงไม่ให้แล้วไม่ให้ยืมแล้ว
ครับผมจะต้องการอยากได้รถคืนกับเงินคืน
ครับ
คือว่าเงินนี้ผมจะต้องการเอามาฝากธนาคารไว้นานๆไว้กินนานๆใช้นานๆ เพราะผมพิการอย่างเงี้ยผมไปรับจ้างใครเขาก็ไม่ได้
แล้วลุงมีมี ติดต่อลูกสาวได้ไหมมีเบอร์ไหม
มีครับ นี่ครับบัตร เอ ที เอ็ม ผมมันก็ไปไว้กับมันนู่น ทั้งหมดเลยทั้งบัตรคนพิการบัตรอะไรผมมันก็เอาไปอยู่กับมันทั้งหมดเลย เนี่ยครับ
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงจะลงรายละเอียดให้นะ จะลงรายละเอียดไว้เป็นหลักฐานแล้วเราจะได้ประสานลูกสาว
กดเอาเองเลย
แล้วลุงอนุญาตให้เขาไปกดไหม
ไม่ผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมบอกเขาบัตร บัตร เอ ที เอ็ม กับบัตรประชาชนกูมาคืนเวลากูจะไปไหนมาไหน เวลาเจ้าหน้าที่ก็ถามกูจะได้ตอบก็ได้บอกก็ได้เอาบัตรให้เขาดูได้
ครับ แล้ววันนี้ลุงประสงค์จะยังไงครับจะดำเนินคดีลูกสาวเหรอ
ทั้งลูกสาวทั้งลูกเขยครับ
หรือ หรือจะให้พูดคุยให้เขาเอาตังค์มาคืน
ครับกับรถเครื่องผม
อืมเอารถเครื่องไปด้วย
ครับ
รถเครื่องนี้เป็นของลุงเลยใช่ไหม
ครับผม รถเครื่องผมซื้อมารถเก่าเขารถไม่มีทะเบียนหรอกรถของเก่า
อันนี้ลุงมาให้เขาไป
ไม่เคยมาดูแลไม่เคยอะไรเลย กับข้าวกับปลาแทนที่จะมาส่งพ่อเอามาให้พ่อทำให้พ่อกินไม่มี แทนที่จะมาถามพ่อเออพ่อเป็นไงมั่ง
แล้วเราพักอยู่ด้วยกันไหม
พ่อสบายไหม
พักอยู่ด้วยกันไหมบ้านบ้านบ้านเดียวกันไหม
ไม่ครับผมอยู่ห้องแถวตรงหน้า หน้า หน้าวัดเขาตลาดเนี่ยผมเช่าห้องเขาอยู่ เพราะผมไม่มีที่อยู่อยู่เขาไม่ได้แม่เขาไล่ แม่ของลูกเขยอะไร คือว่าเป็นอย่างนี้ครับนายอำเภอก็ไปทำห้องน้ำให้ผม ซื้ออิฐซื้ออะไรไปมุงให้ผมไปก่อให้ผมอย่างดีแล้วมุงเอากระเบื้องมามุงให้ผมอย่างดีซื้อชักโครกไปตั้งให้ผม ผมอยู่ได้แค่สองเดือน แล้วเจ้าของบ้านเขาไล่เจ้าของที่เขาไล่ผมหนี ไม่ผมอยู่เขาบอกคนเก็บของเก่าไม่ให้อยู่มันสกปรกมันเลอะเทอะ เดี๋ยวเชื้อโรคมาติดตายหา เขาบอกงี้เขาไล่ผมหนีผมก็ต้องหนีครับเพราะเป็นที่ของเขาบ้านของเขา เนี่ยครับผมเป็นอย่างเงี้ยใจผมไปหากินอะไรได้ครับ เนี่ย ดูสิครับ แค่ผมไม่ทำอะไรได้เดินผมยังเดินเอาตัวไม่รอด เงิน
อันนี้เงินอะไรลุง
แล้วแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เงินเดือนรัฐบาลนะครับเงินคนพิการกับเงินนี่ครับ
อ๋อเงินเนี่ยเรามีอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ที่เขาคืนมายังไม่ได้ใช้
ยังไม่ใช้ครับ
ทำไมไม่ไปใช้อะคะ
ผมไม่มีปัญญาเดินมาร้านค้าครับผมเดินไม่ไหว
อ๋อ
แค่ผมเดินไปแค่หน่วยกู้ภัย ยังเกือบครึ่งชั่วโมงอะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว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 นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ให้ผมเอา
ที่อยากได้ตอนนี้ก็คือรถเราไปไหนมาไหนไม่ได้เลย
ครับ คือรถเนี่ยมันเป็นรถพ่วงผมยังขี่ได้
อืม ค่ะ
ผมยังไปได้
ค่ะ อ๋อ อ๋อสองพันบาทอันนี้คือที่เขาเอามาคืนใช่ไหมคะ ที่ว่าได้คืนมาจากลูกสาวเนาะสองพันเนี่ย
ครับนี่ครับ นี่ครับเงินสองพันครับ
ค่ะ
อ่านี่ครับ